สวัสดี ต่อไปเป็นธรรมะห้านาที เราจะได้แสดงถึง ลักษณะของจิต ที่เรากำลังดำเนินอยู่นี้ ถ้าจิตเข้าภวังค์ มันเป็นฌานอะไร ถ้าจิตเข้าภวังค์มันเป็นได้ทุกฌาน ถ้าจิตไม่เข้าภวังค์ ทำยังไงก็เป็นฌานไม่ได้ ทีนี้ เมื่อเวลาที่จิตมันนึกไปโน่นนึกไปนี่ แสดงว่าจิตไม่นิ่ง ถ้ามันไม่นึกไปไหนมันอยู่กับที่ แสดงว่าจิตนิ่ง จิตนี้ถ้าหากว่านิ่งเมื่อไรเนี่ย มันจะผิดพลังจิตทันที ถ้ายังไม่นิ่งนี่มันผิดไม่ได้การผิดพลังจิตนั้น เมื่อผิดเสร็จแล้ว ก็เข้าไปแทรกซึม อยู่ที่จิตทุกอณู นิดเดียวก็เข้าไปมากก็เข้าไปจะแทรกซึมเข้าไปที่จิต แล้วก็จะทำให้ มี ความ เป็น สมาธิที่เรียกว่าความเยือกเย็น ความประทับใจ มันจะก่อตัวมากขึ้น มากขึ้นไปเรื่อยๆ ทีนี้เมื่อมันก่อตัวมากขึ้นเนี่ยมันจะมีความสุขพิเศษ เมื่อมีความสุขพิเศษท่านก็ให้ อย่าไปหลงติดความสุขนั้น คิดว่าความสุขนั้นเป็น ส่วนที่เป็นส่วนที่ให้บรรลุ ใช่มันเป็นส่วนหนึ่งแต่ว่า ก็เป็นส่วนที่ทำให้คนหลง เพราะฉะนั้น ความก้าวหน้าของจิตนี้ จึงอยู่ที่ความนิ่ง เหมือนกันกับเรา รับประทานอาหาร เมื่อ ครั้งแรก พ่อแม่ก็ป้อน ยังทำไม่เป็น ต่อเมื่อมันเป็นแล้วไม่ต้องป้อน เหมือนกับเราทำจิตเนี่ย เมื่อมันนิ่งได้แล้วเนี่ย เราไม่ต้องไปทำไม มันจะทำงานของมันเองไปตลอด สวัสดี
ขอให้หลวงพ่อสุขภาพแข็งแรง ขอให้หลวงพ่อสุขภาพแข็งแรง ขอให้หลวงพ่อสุขภาพแข็งแรง
ขอให้ทุกท่าน สุขภาพแข็งแรง